แม่เจ้าไปใช้นะลูก แม่เจ้าไปใช้
นั่นแหละลูก ไปหากิน
หากินไปหา
ไปหาหลอกอันยอดอ้อย
อืมก็เว่าแล้วเว่าอีก ก็หมอยอมรับว่าหมอคนนี้
จกนะจ๊ะ
ถือว่าฝีมืออีหลีหรอ อ่าเจ้า
ก่อน เดี๋ยวอีแม่มาเลยดีใจดอก
เออ
มาใช่เฮ้ยนะ
เออเออ รถอันนี้บ่อันขี่กับบ่ตูนนะ
เออนี่แหละ เออเลยไปเลย
แต่ว่า
ใช่
เออน้องน้องน้องผู้ผู้โอ้
ใช่ประตู
บ่จื้อปานใด น้องชายประตู ลูกชาย
เบิดก็ไปเก็บเบิดวันนี้ เออพอซะกันโต๊ะก่อนซะนะ
จักปีแล้วครับ
สิบสามสิบสี่แล้ว
ชื่อหยังเอาบอกพี่น้องดู
ชื่อเสือ
ชื่อเสือ
เออ
เสือโคร่ง
อ่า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 
วิวในขาน้อง
ไอ้บ่รู้บ่บ่ บ่บ่บ่
น้อง
อ่ามันเป็น
ไฟใหม่เนาะ
ปาดเด้ อ่าต่อพี่น้องจะว่าแม่น อ่าดอกม่วง อ่าเดไปทางใดก็ได้เออ ผู้ทางนั้นก็ได้ อ่า โกนต้นดอกม่วงลายปีนี้ พี่น้องเห็นเนาะ เออเอากราบทักทายพี่น้องทักทายสบายดี สบายดีและสวัสดีกันอยู่เพื่อนน้อง วันชัยหรือว่าน้องสิงไซ น้องสิงไซคนเก่าน้องวันไซ คนใหม่ว่าซั่นเนาะบอลี่กับบอเตียหากพากันมาแต่บ้านดงหมักยางพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยพากันขึ้นมาเยี่ยมมายามทางน้องสิงไซเฮาอีกมื้อหนึงเนาะก็บอลี่สิมาแก้เอาขี้ฝุ่นขี้ฟอยมาให้บ่เตียง ว่าซั่นเนาะเพราะว่ารถมันรถบ่เตียงมันจะแก้ยากหน่อยนึงมันใส่ เอ่อคอกทางหลังหั้นนะก็มื้อนี้มีโอกาสก็เลยขึ้นมานำกัน มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นเบิ่งก่อนบอลี่มื้อนั้นบอลี่มา แล้วก็ ประมาณมื้อสองมื้อสามมื้อนี่มั้งเนาะ อ่าก็มื้อนี้มีโอกาสก็แวะเวียนมาอีกมื้อหนึงว่าซั่น อ่ามามาเบิ่งน้องเพิ่นก่อนเป็นจังไดเนาะ อ่าสบายดี สบายดีโดยโดย อืมอืม มาเบิดครอบครัวเลยมื้อนี้เนาะ <laughs> เออหัวโล้นบ่โคกแล้วบัดนี้ เออเอาสบายดีเด้อสบายดีสบายดี สบายดีเด้อลูก อืม อืมอืมแค่หัวให้เราแล้วบัดนี้ เออ หัวโล้นมาโคกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสบายดีลูก โอ้ยจุจ้าจุจ้าก่อนจุจ้าก่อนดูจุจ้าก่อนดู อืมกำลังกำลังเริ่มเรื่องกันแหละ อืม อืมน้ำลายเราจะเป็นบะเฮย อืม
เราบ่ถูกแล้วเอาบ่ขนม
อืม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 
กินตัวไหน
ขอบใจก่อนเลยขอบใจประตูก่อน
กินตัวไหนกินตัวนี้กันแกะ กินตัวไหนล่ะ
พอแล้วมันสิกิน
เอาละหวานหวานหวานให้น้องกินซะ น้องก็น้อง
เอาอันอันละพ่อลูกเอาอันละ
น้องก็สิกินบ่ได้เด้อ
บ่ได้ชูกินหรอก
ครั้งแรกก็แรกมาฮะ
แล้วพอแล้ว
อืม สิแบบเดียวก็พอตู้ในเฮือนแน่นเนาะ เบิ่งทรงนะ
ให้น้องให้น้อง
มักดอกเล็กน้อย อืมเอาเอาเอา แม่เจ้าไปใช้ไหนลูก แม่เจ้าไปใช้
ไปหา
ไปหากิน
หากินไปหา
ไปหาหลอกอันยอดอ้อย
อืม
หน้าไม่ตู้
ไปหาแนวกินแรง
ข้าวบัดไป
เพื่อนบุญบันหัว
เพื่อนบุญบันหูไว้พี่น้อง ไปห่อข้าวต้ม
อื
แจกข้าว
ม โดยโดยโดย
ไป
โดย อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ประตูไม่ตู้เอาติ
ก็ใครอยู่เพิ่นอยู่อยู่เนาะน้ำไผ่ก็ได้
บันไดบันนี้
เออเออเออ
แล้ว
โอเคอยู่ อย่าเฮ็ดเฮ็ดถึกปากปากน้องเด้อ อ๋อ
ง่ายแล้วบัดนี้
แม่นอนแบบมันที่เธอมันร้ายแล้วก็
ดูด
ดูดปลุกแม่มันลุกมาดูด อยากไปนอนนำแม่กับค้านไปใช่แม่
อืมอืม
ดีดี
คันสิมามือเฮากับเด
ไว้แห้งไว้ดีเนาะ
เลย
ก็เริ่มแห้งแล้ว
มันเช่าตั้งแต่อยู่หมอ
มันเพิ่นก็กล้าว่ามันสิเศร้าแล้วจังให้มานะว่าซั่นซะ อืม
มันบ่กล้ามันเช่าล่ะ
เศร้าแล้วแม่นบ่
คือคนอื่นน้องมูน้องนายน้องเชือนั่นอยู่
ยังเปียกๆอยู่นะเนาะอืมอืม อืม
แผลสมานไว้
อันบ่ลิงอันเสียวตัวเพิ่นพาอันหิมหิมตานี่นะ
นี่
เออเสียดแห้งอยู่เลยพี่น้องเอ้ยพาแล้วก็โค้งลงมาพี่
เพิ่นก็เพิ่นก็จักอยู่เนาะเพิ่นเว้นไว้
เปิดได้นะเปิดแก้มเลย
ว้า
เฮ้ย
ฮูบมันหมอให้ข่อยเบิ่งกันนะ
อืม
เพิ่นให้ข่อยเบิ่งกับประตูมันประตูเฉลือดเบิ่งหน่อยนึง
บ่กล้าเบิ่งอะไรข่อย
โอ้ยมันแบบคือแบบ คือพากบพาเขียดเนี่ยตุ
มันเห็นมันเห็น จนเท่าไรเดือนแล้วยังมาให้เบิ่งตู้เลือดเบิ่ง
เบเป็นแซงแปลออกเบิด
บ่อยากเห็นอีกแล้วไปนำนะ
เลือดเบิ่ง
เลือดเบิ่งแล้วก็
เออ
บ่จะครบอีกว่า
อืมอืมอืม
ไปเห็นยังบ่เตียงผู้เดียวก็หมอมาให้เบิ่ง
อื
กับประตู
ม
เออ มาให้เบิ่ง
ยำได้อยู่
เก่งแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเฮาก็เว้าแล้วเว้าอีก ก็หมอยอมรับว่าหมอคนนี้ ถือว่าฝีมืออีหลีดอก อ่าเจ้า
ก่อน ขึ้นก่อน
มีแต่ว่าการผ่านี่เบิดแล้วแม่นบ่
ฮะ
พี่พี่
บ่ได้ผ่าอีกบ่มีแต่
บ่จบแล้ว
ยันว่าได้เล็มได้หยังออกอีกจบแล้วบัดนี้เนาะ
บ่บ่ จบแล้วมันเบิดแล้ว
อืม เออๆๆ
เพิ่นเว้าแล้วว่าเบิดออกเบิดเลยก็ดีแต่แรกตอนแรกเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าอ่าถ้ามันบ่เบิดแล้วก็สิลองผ่าลองเบิ่งว่าสิเอาออกเบิดหรือบ่เบิดหั้นนะ
อืม อืมๆ
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นบอกว่าเบิดแล้วรูปเพิ่นให้เบิ่งนำตั่วเนาะโคโลอยู่
แม่
โอ้ยอืม
เอาออกว่า
บาทเดียวบ่ผ่าน่ะมามื้อนั้นก็บ่ได้ถาม
ฮะ
ออกบาทเดียวเลยแหละ
เอา
รวดบาทเดียวเลยบ่
เอาออกบาดเดียวเลย
อื
มันมีสองสองก้อนก้อนหนึ่งอันนี้
ม อยู่ในโพรงแก้มอีกบ่น่ะ
ก้อนหนึ่ง เออโป่งแก้มได้น่ะอืม
เออ
มันดูออกมาจากนี้
อาๆๆ
ถ้าถ้ามีแต่ข้างนอกซื่อๆมันมันสิบ่บิดบ่เบี้ยวแต่อันนี้มันมีมันมันพี่มันดันออกมาพี่พร้อม
อยู่ในโพรงแก้มพร้อม
แก้มแม่นแก้มเบี้ยวอยู่นี่สองก้อนก้อนเท่ากำปั้นนี่
ไป
รู้สึก
เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ตอนนั้นได้ถามอยู่บ่
ฮะ
เพิ่นเอาไปวิจัยวิหยังอิหยังต่อบ่
แม่น
ให้น้องกิน
เพิ่นก็เว้า
อืม
ก่อนเด้อล่ะ
อยู่เอาไปเอา
ให้น้องกินอีก
บ่ได้บ่บ่ทิ่ม
อบรมกันรอบนี้ได้สิสิไป
น้องกินหมานี่มาคอน้องสิทาคอน้องเลย
ฟังผล
อื
เห็นบ่
ม
เห็นบ่มันยำคนบ่มีแขวหั่นบุ้ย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 
สิได้รู้ว่ามันเป็นแนวใดจั่งใดหั้นนะ
ยังว่าว่าเนื้อตัวนั้นมันเป็นเนื้อหยัง
เด็กก็มีคือกันนะนี่ให้ตู้เนาะ
อืมๆๆๆ
เกี่ยวแมง
อันนี้
พี่น้องเอ้ย
มันพอได้เอ้ยกินหลายอย่าให้น้องกินหลายแล้วมัน
อ้าย
มันเต็มปากแล้วกินทีละน้อย
ไปไปน้ำนองวันชัยเลยไปไปขูดออก
อือๆๆๆๆ ไปขูด
พอจะว่าออกไปเพียง
ไปขูดหินปูน
ไปขูดหยังน่ะ
ไปขูดหินปูนนี่ใส่
เราบ่จัก
หินปูนเด้เด้เด้
เอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ โอ้โฮ
อืม
เดี๋ยวอีแม่มาเลยดีใจดอง
เออ
มาใช่เฮ้ยน่ะ
เยี่ยมใช่ไหมเลย
เออๆรถอันนี้บ่อันขี่กับบ่ตูนน่ะ
เอ้ย
เออนี่แหละมันก็ไปได้ฮอดที่ฮอดเดนเนาะเห็นว่ารถนี่ก็
<laughs> เอออะ
คือแน่นอนแท้ว่า
มาให้น้องให้น้องมากิน
สบายดีเด้อน้องเด้อ
อืม
พากันมาใช้น่ะสบายดีเถิก
โดยสบาย
อาโธ่
อื่ มมาแต่เกาหลีเบิ่งกว่าเสื้อเรา
ที่ไหน
<laughs>
เด้
อืม
ลงเลยค่ะ
เห็นแม่แล้วนั่นใส่รถเนาะ
ใครเพิ่นชื่อแม่เด้
อืม
อือๆ
เอาไว้ตรงนี้
คอที่อ้อยจะกินแล้ว
อุ้ม
อืม
เฮ้ย
ใช่น่ะเบิ่งดูหามันหยังอันนั้นน่ะน้ำตะกร้าน่ะ
ยอดอ้อย
เอากินหมี่กินเด้อ
อือๆ
หายอดอ้อยบ่
สูบมาเด้อ
ตู้ใช่ไหมให้ตู้แม่น้องกิน
อืมอืม
ยอดน้อยมาแกงติ
อ่ะลูกโอเค
อืม
เอาไว้ให้ประตู
ไปโจ้
น้ำลายเหยอืม
เขามีอยู่จ้ะ
อ๋อมีอยู่ในเฮือนก็มีอยู่บักหลายหนึ่งคนเอามาให้เอาไว้ให้ประตูกิน
มีแต่ป้าลุงเอามาให้อยู่เพื่อนนะพอได้กินอยู่
เบิดดอก พอได้กินอยู่ผู้นั้นให้ผู้นี้ให้
ว่าในการเขามาขายชื่อซอยเขาน้ำคนจักห้องชื่อซอยแน่ซอยแน่
อ่า
เคี่ยวขนมนะเรา
คุณรถยังไงเถอะ
แต่แถวนี้จะหมายสิบพันซอยน้อย
เจ๊ยังไง
น้ำแข็งน้ำแข็ง
ตรง
แม่นบ่
ฮอบที่ดีแล้วมันตรงกัน
แม่นเหรอวะไม่น้ำแข็งเนี่ยนะ
ไปฉันว่าฉันบริหาอะไรเลยให้เอารถมาล่าง
แกแกขี้บ่
แก แกขี้
มื้อนั้นก็แก่แอดแอดมาจนอันนั้นสิบหกบ่หรือสิบห้า
เถิกมาเงินพออยู่ว่าตู้เฮาไว้ให้เอออืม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 
แกขี่บันสองรอบเลยมาแค่ขี่เลย
เออเจ้าสิ่งที่เจ้ามักนั่นแหละ
ว้าว อืม
เอาไปใช้นะ
มะม่วง
มะม่วง
เออ
เป็นดอกกำลังเป็นหมาก พระเจ้าก็ได้กินยังพี่นะ
ฮะ
ห้องโอ่งๆไปมาแล้ว โอ้กินได้แต่เบิด
อมมาบ่ อืม
นั่นแหละเอาไปแล้วเจ้าก็แวะกินยำกรอบๆเลยนะ
มันน้ำเชื่อมันซึมเขาบ่
อยู่หลังบ้าน
เดี๋ยวจักสอบมันเลยบ่
นะเถอะ
<laughs> พอดีเบิดแล้วบัดนี้สองสี่หกแปดสิบสิบสี่
อืม
พอดีเลยพอดีเบิดอยู่
บ่เหลือดอกสิบสี่เถอะ
อืม มื้อนั้นสิบหกบ่
สบาย
ประตูมัน
พอเตียงแก้เมื่อรอบนั้นสามสิบ
ปอใช่นี่
เออบ่บ่รถประตู
<laughs> เออเออเออ
เดี๋ยวบ่เตียงถอยรถกันเด้อเด้อบ่ได้เอารถมาพี่ได้ตู้ไปยกไปไกลแท้
ก็เดี๋ยวว่า มันไกลโพดดิ
เจ๊ถอยคันสิได้
บ่ใช่คันพุ่นได้
เนี่ยมันไกลเจ้าหั่นนะ แล้วเขาจะมาเทียบนี่ก็ได้ ตูดเขาบ่
แล้วแต่เราหันหน้าไปแล้วก็เอาตูดมาฝั่งนี้ก็ได้ เออเลยไปเลย
ได้ป่ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ อันนี้ว่า ว้า
ทางนี้ข้างหน้าข้างหลัง ต้องมัดก็ได้หรอกเนาะ
ฮะ
ต้องมัดก็ได้เนาะมันบ่มีแนวมัด
มันบ่มีแนวมัด บ่มัดเป็นหัวมันนะ
บ่มัดดึงตะกี้คนมัดแล้วท่วมหลังเนาะ
เออ บ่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 ล้นล็อกอันนี้ ไปเอาขึ้นแล้วมื้อน่ะ อืม
เก่งเถิกเนาะ
ผู้นี้น้องบ่บ่จื้อ
น้องชาย
เออน้องน้องน้องผู้ผู้เออเออเออ
น้องชายประตู
บ่จื้อปานใด น้องชาย ลูกชายครับ เออเออเออ
มาแล้วก็ใส่ด้วยเนาะเถิกเนาะ
เออ
ยังไงให้เอามืออยู่แล้ววะ
<laughs> มันหกบ่
ที่ขี่เต็มตารางเพื่อน
เอ อ เอาเอาเอา เออ
เขาว่า โอ้ว่า โอ้เช้าเด้อชื่อคีนะโอ้ยตัวตัวก็ว่าเฮ็ดธุรกิจต่ำอยู่
อืม
ยังผิดหมู่อยู่
เพิ่นอีก
<laughs> ธุรกิจต่ำ
เออลำแล้วชื่อคี ชื่อแนวอื่นยังว่าบ่ว่า
เบิดก็ไปเก็บเบิดบัดนี้ เออพอซะกันโจ๊ะก่อนซะนะ อ่า แต่ลักอันนั้นโคกนี่ยังเขาก็มีบ่
บ้าน
ลูกมันเข้าไปคืนเนาะ
บ้านแปลนมันนะ
เช้าเช้าเช้าคอยวะ
ลักคนขี่บัดนี้
อ่า มันเป็นราคาได้ขี่เป็นราคาได้
โอ้ย
ได้ได้ใช่ไหม
เข้าใส่โจ๊ะกันเด้อบัดนี้เด้อ อ่าตำรวจจับย้อนได้
มันบอกเขาแล้ว
ข้อหาลักขี้งัวได้บ่เนาะ
กูเช่าชื่อแล้วช่วยวะ
<laughs>
ขายขายโลดมันกูเช่าแล้ววะ
นี่
ตลก
บ้านประกาศเป็น โอ้
แต่บ้านเขาประกาศพูด
โอเค นี่เขาเจ้าไปเก็บตามแบบนี้บ่ขอโทษพี่น้อย
เพิ่นเก็บตามทุ่งไร่ทุ่งนา
นี่เด้ ไปนี่เด้พี่น้อย
แรกๆนะเก็บตามแบบนี้ตามหมู่บ้าน
อ่า
แต่ว่าพอวันนี้ก็ลงไปทุ่งนา
อ่า
เก็บน้ำหมู่บ้านนี่บ่เป็นหยังไปลงทุ่งนาบัดเสียดายแล้วบัดนี้
เออมัน
คนไปเก็บนาแบบมันเสียกี่พุ่นเด้
อ่าอ่า
อ่า
ไปใส่เข่าติ
แม่น เก็บน้ำนานบ่พอไปแล้วใกล้ๆคอกก็เก็บมันในคอกกันนะ
แบบนั้นแหละ
<laughs> ยันประมาณนั้น
อืม
ไอ้นามันหายากเนาะ
เป็นหายาก
บ่แต่น้ำบ้านนี่ โอเคอยู่มันอนามัยบ้านน้ำเนาะ
เออกับกับบ่เป็นหยังนะบ้านคือว่าเขาเอาน้ำไม้ให้อยู่
อนามัยบ้านน้ำเลยเด้
เอาบัดนี้
อันนี้ล้ำมานี่มัน
มันความโลภของคนแม่นบ่ล่ะเก็บในบ้านได้สองสามชอบบัดนี้ก็คืออยากได้เงินหลาย
นั่น
แต่น้ำหน้าบาทนี่
มันเบิดได้ซั่นน่ะ
อืม
เศร้าเศร้าเศร้าเขาว่ากูเช่าชื่อแหละ
<laughs>
หมู่หัวแต่มึงก็ว่าเฮ็ดคักอยู่เนาะธุรกิจต่ำอยู่ชื่อขี่นี่ยังผิด
เออ
ธุรกิจต่ำ
เนาะชื่อต่ำหมู่ชื่อมันแหละเนอะอื่นบ่เคยมี
เออ
ชื่อขี่ชื่อพุ่น
อืม
ว่าเฮ็ด อะไรเด้อเขาว่ามันหมดเลยทำทงนากันว่า
<laughs> เออ
ทึกทึกอะทึกอะ ทึกฮะ อ่าเฮ้ยเอา เอาไปซื้อกินนะเอาไว้ให้เพิ่นไปลิ้นบุญเอาไหม อืมเอาไว้
มามาเข้าใจอ้ายนี่ไว้ไว้ไว้
อ่าไปไปลิ้นบุญนะ
ไปเล่นเช้าไปแรง
ไว้แล้วลิ้นเช้ามาหาเฮา
ขอบใจอ้ายไว้ไว้
โดย
เติมเงินโทรหาผู้สาวไปแรง
มาหาเฮาให้ประตูซะอีกแล้วไปลิ้นเช้าหาก็ไปหมุนคอกเขาบ่
ลูกลูกชายหล่าประตูเนาะ
แม่น
บ่อยากบ่บ่อยากบ่อยาก
สองคนนี่แหละ
เขาสองคนนี่
จื้อเฮาก็ได้อืม
ผู้นี้แล้วไปหึงแล้วก็มาเถิดมาเถิดอยู่
อืมอืม
อืม
อืมอืมอืมจักปีแล้วครับ
สิบสามสิบสี่แล้ว
สิบ
ชื่อหยังเอาบอกพี่น้องดู
ชื่อชื่อเสือ
ชื่อเสือ
เออ
เสือดาวหรือเสือ เสือโคร่ง
เสียเนาะ
อ่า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 โอ้ คือเสือนี่มีคนเป็นเหยื่อเจ้าลายอยู่บ่
มาบอกบอกมันมัน
บ่ เอาเสือ
จะสังเกตมึงแม่ครอบครัวละหมอนั่นก็สิง
เอ
หมอนี่ก็เสือ
อสิงเสือติ
เออมีแต่โหดๆทั้งนั้น
ฮึ ยังเด้น่ะตู้เอ้ย
อ่านั่น คักคักคัก
<coughs> มันยังก็
ล็อกกัน
<laughs> เรา <coughs> บุญเดือนสามบ่
ไปไปฉันกลับก่อนบัดนี้ มาเตียงสิกลับก่อนเด้อ
อืมอืมอืม แล้วก็สิเมื่อกันแล้วจังหน่อยกัน เออเบิ่งน้องสิงชัยเพิ่นจังหน่อยกับเมื่อกันละเมื่อนำกัน
โอ้ยโดย
อ่า
เจ๊ละปล่อยเรื่องไม่เตือนแล้วตู้
เฮ้ย เงียกันเด้อ ลงมาปะกันเด้อเด้อ
อยู่น้ำน้องเลยบ่เฮ้ยบิว
เสียเมื่อล่ะ
อ่าลิ้นน้ำน้องเลยบ่บัดนี้
แต่ก็นี่ไปชื่อนอนบัดนี้ชื่อแล้วบัดเนาะ
เออ
แล้วเมื่อก็ได้นอนนอน
พออีกตัวเองน้องห้องหมดหัวเอก
เป็นหยังอันหัวเราเป็นหยัง
นอน นอนเฮือนฮ้อนน้ำประตูก่อนเนาะเฮ้ย นอนเฮือนฮ้อนไหนบ่ได้คือเฮือนเจ้าได้เย็นเลย
แต่ออกแต่โรงพยาบาลก็อยู่โรงพยาบาลเพิ่นนอนหลาย
เออมันกัดบ่
นอนเฮือนฮ้อนแล้ว
เออกับใช่ว่าปาดขานะเบิ่งเนาะฮะ
แพ้
เอ๊ะ
เบิ่งลุงเบิ่งดูมื้อนั้นบ่ได้เบิ่งใช่ไหม
นี่
โอ้ย
วิวในขาน้องกัน
อ้ายเบิ่งดูเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวบ่มือ
เบิ่งในขาน้องกัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ๋อมันเป็น
หนา คือไฟใหม่เนาะ
ปาดเด้
มันไฟผ้าด้วยลูก
อื
เขาปาด
อื
ม
หมู่ก็ถามงอนตัว
มันก็
ม
นี้เพียงเฮ็ดบ่จัก
หอดแล้ว
อืมอืมอืมเบิ่งแล้วอย่าไปจับน้องแฮงเด้อ
เพิ่นก็นอนตึงหึง
ใช่
งอน
อืม
อืมน้องเจ็บ
คือเพิ่นแพ้แล้วเพิ่นเอาน้ำแปะใส่ใส่ หมอเพิ่นแพ้ครบเลย
โอ้ยสมปีเลยเฮ้ยผ่าตัดเนาะ
แม่น
แนวใดก็อย่าแล้วมันฮอดพี่เลย
รอดตอนนี้ก็บุญหัวแล้ว
เอ
แม่นลูกเอ้ยดีใจแล้ว
อ
อืม
อยากคืนมา
สุดๆแล้ว
เป็นคนทำแม่จนว่า
แม่แม่มันไปเห็นอยู่ห้องไอซียูอันนั้นให้รับสภาพบ่ได้
อืมบ่
จากชายยังรู้โยกยายาใช้ลูกลงนะ
อ่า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 เข้าใจอยู่
ไปประตู
ใจอยู่
ไปกินกิน
เออ
ไปบ่น้องบิว
กินกระตุกปิ่นนะนะพอพอจะพาไปกระตุกปิ่นประตูบ่จัก
กินตุกพี่
ประตูจะยั่วเลี้ยงเลี้ยงเข้าเมืองโย่ กิน บ่จักตัวสิกิน
อ่า เกี่ยวไปเกี่ยวมามุดจักนะไปแกงเฮ็ดจะแดงงั้นดิ
วันที่วันที่หยังก่อวันนี้นัดอีกวันนี้ฮะ
จะสี่
สิบสี่อืม
ไปเช้าหาพนัดนะครับไปจะสี่
อืมอืมอืม
อันนี้ประตูเนาะ
อ่า
เงินเงินทองก็ยังเหลืออยู่บ่
ยังเก้าหมื่นกว่าบาท
ยังเก้าหมื่นปลาย
อืมเดี๋ยวก็มาแจ้งทั้งครอบครัวนำเลยเลยเงินน้องมันไซเนี่ยยังเก้าหมื่นปลายเก้าหมื่นหกประมาณนี้
โอ้ย
สิบ่ได้ใช้หยังหลายติเนาะ
หึ บ่บ่แน่ใจแต่ว่าก็น่าจะบ่จะ
ยันเที่ยวไปคือน้องมูเนาะ
แม่น
อืม
น้องมูเที่ยวไปด้วย
อ่าเที่ยวไปเรื่อยก็ ก็ถ้าบ่มีหยังเลยนะ ถ้าบ่มีหยังเลยน่ะ
เหลือจำได้
ขาย
ก็เรืออาจจะเรืออยู่
ยังจำได้กะยาลูกเอ้ย
อืม คันว่าให้ไปเองไปได้บ่ตุ คือว่าให้นั่งรถไปเองนะคันว่าบ่เตียงบ่พาไปหั้นนะ
นี่ได้หลานมา
สมมุติว่าสมมุติว่า
ก็ก็ได้ก็สิจังบ่ละเอียดให้
บ่ได้เลยนะ
บ่ บ่บ่ได้แล้วเพราะว่า
เขาเด้อ
ยังบ่เคยนั่งรถโดยสารไป
เออบ่จัก
เออมีแต่ไปส่วนตัวเนาะ
เออมีแต่ไปแต่เฮาพาไปแต่ว่าเคยพาเราไปนี่
พาไป
นั่งรถโดยสาร
แต่ว่าแม่แต่ว่าแม่น้องสิใช้นี่สิได้เพราะว่า อ่าอาจจะจะไวกว่าหั้นนะ อ่าความความคิดความอ่านความนั้นอาจจะไวกว่าพาไปเทื่อหนึ่งสองเทื่อน่ะจะจะได้ อ่าแต่ประตูก็บ่ธรรมดาเด้นี่น่ะ จอมยุทธเด้นี่น่ะ เอ้าเข้าห้องน้ำไปดึงสายสัญญาณบนห้องดังกูกว่าว่า เราหาหมองกดน้ำเลย
เออ
วิธีทดสอบเลย
ไปที่แรกนะลูก
เออไปครั้งแรกให้เราเล่าให้ฟังก่อน
เข้าไป ไปกดตัวไหนก็บ่ติดกดตัวไหนก็ว่ามันใส่เห็นแต่สายนี่แล้ว
เออ ดึงรถบาทนี่
ดึงแล้วมันก็สีว่าว่าว่า
พาไป
คนนอกพนักงานเขานอกพวก
เออ
โคก เขตอยู่ลงอยู่ห้องน้ำ
โอ้
เฉยอยู่
โอ้
ชุมบ่าวเตียงบ่าวเมฆกันชุมบ่าวทงบ่รู้จักเสียงดอก
ย อ่า อ่าอ่าอ่า
ไปแรกๆนู่นแหละ อะไรว่าบาด
เออบริจักได้นี่
ความลับถูกเปิดเผยแล้วบาทนี่
เอ
ไปบาดนี้ก็บ่บ่บ่ปวดท้ายบนหยังก็แม่มึงเออห้องน้ำเข้าไปเลย
อ อ่า
หาตองเบิ่งบาดนี้หากดเบิ่งเพื่อแรกว่าย่านมัน
แบบยาทานเมื่อนะ
ฉุกเฉินแล้วก็ใกล้แล้วลิฟต์เข้าแล้วรู้จักโลด
ตก
อ่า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 
ตก
อืม
เออ
ไปตึกนี่ก็แม่ค้ากดเบิ่งย่านมันแตกกันนี่เนาะห้องน้ำยันว่าแต่ละห้องมันบ่คือกัน
อืม
น้องตกเลยลูก
จับจะได้ค่ะ
ไงหลังลงหันได้เฮ้ย
มาได้หัวโหลนดู
อืม แต่ระวังล่มมาแล้วจะล่มมาทั้งหน้าลงอ่ะ
ระวังแล้วสามให้เอาหลอดเอาคอออกแต่มันดีเท่าไหร่เออ
อืม สาม สามแข็งแห้งเนาะอืมจังว่ากัน
ไปไปลูกไปลาตู้ไปลา
อืม
ป้าเมื่อป้าลูกป้าเอ้ยมาหลีดน้ำน้องไม่ว่างๆไป
น้องไปเมื่อไป เออค่ำแล้วค่ำแล้ว
มาเด้อเฮ้ยเด้อเดินหน้ามา
ที่ข้ามไปมุกดูไปเอาน้ำไป
ไปมุกอีกบ่
แฟนแฟนน้องวันชัยืเด้อ
อ ม อืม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 
สบายดีดูสบายดีปะลุงดู
เลย
เรียบร้อยแล้วตกแล้ววันนี้ ตกแล้ว ตกแล้ว บ๊ายบาย
สบายกันดูสบายแล้วลูกล่ะ
บายบายแล้วบายลุงเมฆนะ
อ่ะน้องบิวน้องบิวพาน้องไปไหว้ลูกไว้หนามาไว้หนามาพี่
อ่ะบายบายได้ลูกบายบายแล้ว
พี่
บ๊ายบา
สบายดีป้าลุง
ย สบายดีนะลูกพาน้องสบายดีแม่น้องประจักษ์แดดสบายดี
อ่าป้าน้องสบายดีด้วย
สอนเนี่ยสอนน้องเนี่ย
อ่ะสอนน้องเนี่ย
สอนน้องเนี่ยเด้เด้
เอ้สบายดี
สบายดี
เด้เด้ แม่น้องเห็นแล้วลูก
สบายดีเฮ้ย
สบายดีเด้ลูกสบายดีเด้คุณนั่นฮะ สบายดีสบายดี
แล้วเบิ่งคนงามพี่นะ
<laughs> ยังบ่หัน
เอาเห็นว่ามันกี่ได้บ่ได้เดี๋ยวเบิ่งได้เนาะอ่าเราดีมากเลย
เนาะ เบิ่งแหน่คนอ้วนคนตุ้ยก็หันมาทางพี่แหน่
บอกตุ้ยหันปั๊บ
<laughs> เออ เอ้เห็นว่าปรับเลยบ่หันแต่เสียงรถอืม
ไปฉันครับคนเด้อตู้เด้อ
อืม
อ่าโชคดีลูกโชคดี
โดยโดยน้องโดย
อืมอืมอืม
เด้อตลอดปลอดภัยเอาเรื่องหมด
โดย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 
โอ้ยไปหันดากเชนน้องดีกว่าเดี๋ยวลูก
อ้าวชีวิตกระโปรงก็แหละฮะใช้การ์ตูนไม่ได้ใช่ลูก
ลึก
เออบ่อยากให้เมื่อแหละ
ใช้การ์ตูนเลย
สบายดี
คอ
เออ
ตู้ก่อนไปสบายดีตู้ก่อน
เด้อติดคอ
สบายดีตู้ก่อน
เด้เบิ่งในน้องกระนวงเลย
สบายดีไหมตู้พอตู้กันลูก
โอ้ยน้องกระนวงโอ้ยน้ำลายเสีย
อนุมือสบายดีก่อนคนเก่ง
คนเก่งคนเก่งคนเก่ง
อ่ะคนเก่งมือ
โ
สบายดี
เออพูดได้พูดได้
ดยพี่พี่ประตูไม่ตู้นะเออไป
สบาย
ลานเมื่อก่อนเด้อว่าสิ
เมื่อกันเลย
เราบังโชดพุ่นแล้วเฮ้ยเราบังโชดในตู้ฟังดีกว่า
เราบางสูตร
ลองดูลองดู
เอ อ
มาพี่มาพี่เกือบเกือบเจ้าอยู่พี่ไว้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หานี่ให้น้อง วันชัยเพิ่นก่อนเป็นยังไง หาข้าวต้มขนมมาฝากก่อน เมื่อกันละบาลีก็ได้เดินทางก่อน อ่าเต็มหลังรถอาดลาดเนาะ อืม
ปีว่ามันเกี่ยวไงบอกไม่ได้
ฟันน้องเด้อ
เบิ่งแล้วตกแล้วเตะตกเตียงเด้อเด้อ
ฉันบอกจะเอาน้อง
อืม
ผมโคบเลยลูก
เออปันอีกปันอีกเอาให้อีก
เอาไว้น้องเปิด
เอาให้อีกลูก
เลยมันแตกมันพลอยมันบางๆเนี่ยเออ
อืมให้อีกให้อีก
อ๋อคนหูคนหูเอ้ยขอบใจเด้อ
เอ้ขอบใจ ไอ้ที่บ้านเดียว
โอเคแบบนี้ไปเอาเอาลูก
<laughs> เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพระชิบะมันนั่นโอเคแหละบัดไปเลยอุ้มมามันนี่
โอเคกันลูก แบ่งปันกันหน่อยลูกปันกัน
อ่าเด้หลายแล้วของน้องหลายแล้ว
อ่า
น้องตกไป
เออให้น้องอีกให้น้องอีกลูกเออ
อ่ะแม่ลูก
นับดูหาเจ้าจะมาเอาใจ
ไปซะพี่น้องเอ้ยบ่เตียงขอตัวกลับก่อนบัดนี้เดินทาง ว่า
ให้น้อง
อืมไปอันนี้เอาไว้แบ่งกันกินเด้อ อ่าข้าวต้มขนมมาฝากโดยโดย ขอบใจหลายๆโดยโดยบ่เป็นหยังเจ้าโดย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  อ่า
มื้อนี้ก็อัปเดตอาการให้น้องวันชัย
แห้ง
อ่าอัปเดตอาการของน้องวันชัย
บ๊ายบาย
จับมือเนี่ย มา
เมื่อยลุงนะพูดลุงลุงตุ้ยพูดลุงตุ้ยพูด
พี่พี่
ได้อาหารป้ามาแล้วกัน
<laughs> จับมือลุงตุ้ยหน่อยมาว่าตุ้ยแล้วหันมาพับโลด เอ้ย
ลุงเตี้ยจะไปทางไหนลุงเตี้ย
แข็งไว้
เออ ลุงอ๋อลุงเตี้ยอยู่เชฟโปนหุ่น
ทานป่องบ่
อ่า
โอ้ยได้ฮะเอ้ยให้ได้แล้ว
ได้เลย
เดินทางก่อน
เด้แห้งไฮหลายบ้านนี่บ่ลูก
อืม
สบายดีพี่น้องบ๊ายบายไป
เก็บขอบใจเอ้ยขอบใจเอ้ยได้ลูก
อันนี้
ลุงเตี้ยลุงเตี้ย
เด้ อ่ะบายบายเอ้ยก็บายบายเอ้ยได้เด้
เที่ยบ่ได้มาเลยบ่ตุ ตั้งแต่หมอนี่มาทันได้มาเลยบ่
เด้
บาย
เพิ่นเพิ่นขึ้นเชฟโปนแล้ว
บายบายอ้ายไม่อ้าย
นี่ก็ได้
ตอนเขา
ไม่ว่าชินนะ
ไปบ๊ายบายไปลูกไป
ลุงยาวกับลุงเชียงแต่กันนี่
เออบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
อ
เอา
ื
บาย
บายลูกบายน้องบายบายไปตู้น้องประตูน้อง
มอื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 ม
อ่าบายบายลูก
บายไปก่อนเด้
ลุง
บายดู
อ
จันทร์
เอาเอาเลยให้ให้น้องเลยบ่
ให้น้องเลย
เออให้รถให้น้องรถตัวซื้อมาใหม่ไปเลย
น้องว่าให้ได้ลูก
ขอบใจบิวด้วย
ห้องเอ้ย
ไป ให้แท้เฮ้ยนี่
ชัดแห้งกันเลย
อืมอืมอืม
ขอบใจบิวด้วย
ยินบ่เอ้ยให้ห้องห้องเอ้ยบิวดู
บิวมาถ่ายรูปแม่บิวถ่ายรูปกับน้องไปลูก
ห้องเอ้ยบิวดูห้องเอ้ยบิวดูพุ่นพุ่นเอ้ยสิเมื่อป้าแล้วนี่
ไอ้บิว
แต่ย่างกับบ่ทันแข็งเนาะ
ถ่ายรูปกับน้องดู ถ่ายรูปกับน้องดู
ยังยังอ่อนๆอยู่
อ่ะไม่ใช่มือให้ในตู้เบิ่งได้
อื
ว่าเจ้าได้มาหาน้องนะเอาไป
ม
อ่าอ่า
เออว่าไทยไทย
อ่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปเอา
อ่านี่นี่
โอ้
นี่หิวของเอ้ยให้
มาเฮียงกันมาเฮียงกัน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อืมพอตู้ก็เบิ่งตลอดได้พอตู้น้ำเพื่อนก็ได้ เบิ่งแต่คลิป
เอาไปถ่ายรูปอันนึงเด้อหนึ่งสองสามเด้ออันหนึ่ง
นี่แหละ อืม
อ่าแนมแนม
วันชัยเอ้ย
พูดเรื่อย
วันชัยเอ้ย
แนมแนม
ฮะฮะฮะ
ได้แล้ว
เฮ้ยเอานี้อันนี้ก่อน
ได้ของเล่นเลย
พี่พี่พี่
พูดพูดพูด
เอาไป
น้องวันใจเอ้ย
พูดพูด
หนึ่งสองสาม เรียกขนาดมาหนึ่งสองสาม
เด้ หนึ่งสองสาม
จับหูน้องก็เหรอ
อืม
โอเค
ยังคาน้ำคอแล้วหั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าให้ก็ออกออกเสียงอยู่บ่ประตู
เด้อนุ่มมาตัวเอ้ย
บ่แล้ว
เด้
พอดีเป็นลมมาแล้วเนาะ
เออบอกน้องไหมบอกไหมบอกน้องไหม
อ่ะบอกไหมบอก
อืม
แบบมันพิวแล้วลูก
ไหมแม่ไทย
โดยโดยโดย
น้องบริยินน้องบริหารเบิ่งเอื้อยครับ อ่าหนึ่งสอง
เอาก็เริ่มแห้งไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายเอื้อยไปกรุงเทพกันเด้อ
เอ อ ไปกรุงเทพไปไกลแท้
เด้
ไปไป
ไปกรุงเทพผู้
ที่เช้าหาจะจังไปค่ะ
เออโอ้
งูแท้
รุนแรงอีหลีนี่
ต้มเอาเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เด้
บ๊ายบาย
บอกว่าต้มเอาเด้อก็เด้เออ
อืม ไปลูกฮักแน่มันฮักแน่ฮะ อืม อืมอืมไปไปไปคือกันเด้อทางนี้กันเด้อบายบาย
อ่ะบายบายลูก
บายบายดูบายบายดู
พี่บายบายลูก
ยังเบิ่งเอ้ยบิวอยู่
เอ
บายบายเด้อ เออแต่ว่าอาหารการกินเพิ่นก็บ่ได้ห้ามหยังบ่
บ่
เพิ่นบ่ได้ว่าแนวใดบ่อืม
มีแต่บ่เพิ่นให้อนามัยบ่อยากให้เปื้อนนั่นแหละคันว่าเรื่องกินบ่ได้ห้ามดอกอนามัย
กับแนวกินก็ให้กินแนวอ่อนนั่นแหละขนมกับตัวมัน
เออ เออแม่นแม่นหั้นแหละแม่นหั้นแหละเออๆแต่ว่าแนวของมักดองของหยังเราก็เว้นไปก่อนเนาะปลาแดกปลาร้าไปพวกนั้น
นุ่มอ่อน
กินแนวมัน
ดอกบ่ได้ฆ่าหรือว่า
ยังบ่ได้กินดอก
กินของเลวนะว่าแล้วก็ได้ กินของอ่อนๆข้าวต้มข้าวหยังไปหั้นแหละ
ต้ม
อ่าของเผ็ดก็บ่พอให้กินแล้ว เออไปลุงไปป้าเลยเด้อ บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อเออ <laughs> โอเคโอเค ไปไป เมื่อแล้วเดี๋ยวออกเมื่อพร้อมกันพี่น้องเอ้ยมา อ่าตามหลังกันมาก็บ่เตียงเพิ่นมาเยี่ยมน้องสิงไซน้องวันไซเฮาคือเก่าเนาะ อ่าถ้ามาแก่ อ่าขี้ฝุ่นมาซั่นซะ ถือว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วเมื่อให้บ่เตียงก่อนบัดที่นี่บ่เตียงเพิ่นสิเดินทางข้ามมุกสะออนแต่ดอกม่วงหั่นแหละปีนี้ดอกม่วงหลายแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าสลืออยู่ ขอบคุญขอบคุณในไลน์พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่สดซอยน้องวันไซเฮาจนได้มาฮอดซุมื้อนี้เนาะมีแต่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อประกอบกิจการหรือว่าเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานหยังอยู่ก็ให้ร่ำให้ลื่นให้เฮงๆปังๆเนาะสาธุบ่เรียกขอตัวเดินทางก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่พี่น้อง สบายดีเจอกันโดยๆ